การสร้าง Preset หรือว่ารูปแบบของการเข้ารหัสวิดีโอหรือว่าการ Produce ใน Camtasia Studio นั้น สามารถทำได้ สอง วิธีด้วยกัน วิธีแรกก็ทำหลังจากที่เราได้มีการเข้ารหัสเสร็จแล้ว เช่น เมื่อเราตัดต่อคลิปวิดีโอและต้องการเข้ารหัส เราก็คลิกไปที่ Produce and share จากนั้นก็ไปตั้งค่า ในตัวอย่างนี้ก็จะเลือกเป็น Custom Production Setting แล้วก็คลิก Next จากนั้นก็ไปปรับแต่งรูปแบบของการเข้ารหัสตามที่ต้องการ จากนั้นก็ทำการเข้ารหัสหลังจากที่เข้ารหัสเสร็จแล้วมันก็จะมีปุ่ม Create Production Preset เราก็คลิกไปที่ปุ่มนี้ จากนั้นเราก็ไปตั้งค่าโดยในช่อง Preset Name ก็ป้อนชื่อที่ต้องการ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นข้อมูลของ Preset เช่น Frame Rate เท่าไหร่ Bitrate Mode เนี่ยเป็นแบบไหนเป็น Quality Mode Video Quality เท่าไหร่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เสียงเท่าไหร่นะตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลเหล่านั้น คลิกปุ่มโอเค คลิก Finish ต่อไปเมื่อเราจะเข้ารหัสในรูปแบบเดิม เราก็คลิก Produce and Share แล้วก็ไปเลือกที่ My Preset เราก็จะได้รูปแบบเดียวกันกับรูปแบบของการเข้ารหัสวิดีโอที่เราได้สร้างเอาไว้ ไฟล์ Preset ที่เราได้สร้างขึ้นมานั้นก็จะถูกเก็บอยู่ในโฟลเดอร์ Custom Production Preset แล้วก็ตามด้วยเลข แปด ซึ่งก็จะเป็นเลขของเวอร์ชันของ Camtasia Studio ที่คุณได้สร้าง Preset หรือว่าแม่แบบการเข้ารหัสเข้ามา วิธีที่สองก็จะเป็นการสร้างอีกรูปแบบหนึ่งโดยคลิกไปที่ Produce and Share คลิกไปที่ Add Edit Preset คลิก New Preset Name ก็ตั้งชื่อ Preset ตามที่เราต้องการจากนั้นก็ป้อนรายละเอียดเข้าไป เลือกรูปแบบตามที่เราต้องการ ในกรณีที่ต้องการจะให้มีไอคอนด้วย เราก็คลิกไปที่ Choose Icon เลือกไฟล์แล้วก็คลิก Open คลิก Next จากนั้นก็ไปปรับแต่งรูปแบบของการเข้ารหัส ในที่นี้ผมก็เลือก สามสิบ frame Quality อ่า Encoding Mode ก็เลือกเป็น Quality แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Audio ก็เลือกเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คลิก Next คลิก Finish ก็จะมีรายการ Preset ขึ้นมา สมมุติว่าต้องการจะเข้ารหัส เราก็คลิกไปที่ Produce and Share จากนั้นเราก็คลิกไปที่ลูกศร เลือกไปที่รูปแบบของ Preset ที่เราต้องการ นี่ก็จะเป็นวิธีการสร้าง Preset หรือว่าแม่แบบของการเข้ารหัส เพื่อให้เราสามารถเข้าถึงรูปแบบของการเข้ารหัสต่างๆ ที่เราใช้อยู่เป็นประจำได้อย่างรวดเร็ว